ผิด <coughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ผิดไปหมดแล้ว Seconds remaining. อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ ALIESTER Everyday นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า นี่เป็นการลอง stream นะครับ ครั้งที่สองของทางเพจนะครับ เพราะว่าผมก็ ลอง stream ไปแล้วนะครับ เมื่อคืนหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่า ดีนะฮะ แต่ว่าก็เป็นคนที่เวลาเล่นแล้วไม่ค่อยพูด แบบอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วใช้สมาธิ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่า ถ้าจะลองแบบ stream stream แล้วก็พูดไปเหมือนแบบเหมือน gaming คนอื่นเขาเราจะทำได้ไหมนะครับอ่ะวันนี้นะครับสิ่งที่มานะฮะก็คืออยากจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของของเซิร์ฟเลยมาเดี๋ยวมาดูว่าทำได้หรือเปล่านะฮะ คือแต่ก่อนเล่นบ่อยเล่นทุกวันเล่นประจำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็มีช่วงนึงที่หยุดไป เพราะว่างานมันเยอะมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ work from home แล้วเริ่มเริ่มกลับมาไอ้นี้ใหม่ได้แล้วเริ่มมาเล่นใหม่ได้เดี๋ยวลองดูว่าทำได้ไหมนะครับมาเรามาเริ่มกัน อ่าฮีโร่ทีมเรานะครับแทงก็เป็นตีมี่นะฮะตีมี่ฉีนะฮะ carry เอลสุนะครับ ป่าเป็นนาคอสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่า จะสามารถ จัดการกับอีกห้าคนได้ไหมนะ มา ผมจะเป็นคนที่เล่นสไตล์แบบเอ่อ safe safe นะครับ บางคนอาจจะด่าว่า เฮ้ยมึงยืนทำอะไรวะอะไรเงี้ยจริงมันก็คือการดูลาดราวนะฮะ <laughs> มาครับ โอ้โหเอลสุก็สดไป ถอยนะครับ mage เขาก็เป็นเอ่อตัวเตี๋ยวนะฮะ เตี๋ยวเซียนนะครับ ถ้ามีใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ ถ้ามีใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ มา มาต่อฮะ <laughs> ไปชาร์จแบตมา โอเคนะฮะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เพื่อนๆก็ไปช่วย carry กันอยู่แล้ว ซึ่งผมผมว่ามันก็ถูกนะ เอ้ยเอ้ย ป่ามันมา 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 ถอยก่อน ถอยก่อน นี่น้องกันให้ เอ้า แล้วทำไม carry carry ไปอยู่ในนั้น carry เอาไม่ใช่ carry นาคอสเหรอ เพื่อ เพื่อ อะไรของมันน่ะ คือ ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่มันกระโดดไปแล้วผมไม่เข้าใจคือเพื่ออะไร ไม่เข้าใจมึงไปยืนทำไมตรงนั้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ได้เปิดไมค์ด่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม แล้วก็นะฮะผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่ ป่าโดนกวนครับป่าโดนกวนต้องช่วยป่าครับช่วยป่าช่วยป่า ต้องช่วยป่าก่อนนะครับป่าโดนกวนครับ โดนขโมยบัฟไหมอ่ะโดนขโมยบัฟไปแล้วด้วย เออ โอ้เขาวิ่งกันดีมาก เปรียบเทียบกับทีมเราเอาโดนไปแล้วครับสอง สองเท่า โจ๊กเกอร์ยังไง เอลสูโหเอลสูมันเล่นไม่เป็นน่ะ โดนแล้วเอลสูตายแล้วเอลสูตายแล้วแบบนี้ เอา เอาเข้าไป เอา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 หน่อยครับเอาเอาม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 าดิไม่มาปะโถย
An ally has been defeated.
อือ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใกล้เปิดไม้ด่า carry แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่งกูว่าจะไม่ร้อนแล้วนะ
An enemy has been defeated.
มีใครเกลียดเอลสุบ้างครับ มีใครแบบ เวลา carry เล่นเอลสุแล้วรู้สึกแบบ ความเปอร์เซ็นต์ในการแพ้มาสูงนี่มีมีใครบ้างนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ คือแบบแม่ง เอา เออ
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตอนนี้ก็เกมก็อยู่ที่ว่าสูสีสูสีไปทางแย่ โดนอีกฉีโดนอีก อันนี้ผมรอ skill ใหม่อยู่นะ รอ skill นักมายากลอยู่ เอ่อ login มาแล้วสองวันละ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้าอีกแค่ห้าวันนะครับ จะได้เจอกับ skill ใหม่แน่นอนนะครับ รอมานานมาก skill ใหม่เราต้องมา อ่ะอ่ะอ่ะ โดนละ อืม ดูดูดูว่าป่าทำอะไรนะครับ ป่าโดดหนีครับ โอเค ตามนั้น อ่ะ carry ยืนไม่ได้ อ้าว แทงก็ยืนไม่ได้ครับ อ่ะป่าลอง ผมดูแล้วเนี่ย คนที่พอเล่นได้อยู่เนี่ย น่าจะเป็นป่านะ ที่ที่จะพอ ช่วยทีมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมคิดถูกไหม นะ คือตั้งแต่ผมเนี่ยผมจะพยายามกันกลางให้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะ เพราะว่า ผมผมว่าไอ้พื้นที่กลางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบ เราสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถที่จะ
An ally has been defeated.
ยันอ่ะ ยันพื้นที่ให้ป่าได้เล่นนะครับ ประมาณนั้นนะเนาะได้ได้นานกว่า ถ้าเกิดเสียกลางไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการเดินเกมหรือว่าการ เอ่อการ การทำเกมมันจะหายไป โอกาสแพ้ไงเอาง่ายๆโอกาสแพ้ก็คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะถ้าเสียกลางอะนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆเมดนะครับ ว่าพยายามอย่าให้กลางแตกไวนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้อย่าให้กลางนี่มันแตกแบบช้าที่สุดเลยอันสุดท้ายเลย อันนี้สไตล์ผมนะบอกก่อนผมผิดอาจจะผิดก็ได้นะ ก็ตามแผนผมนะครับ ก็คือพยายาม ยันกลางเอาไว้นะครับ ให้ได้นานที่สุดนะฮะที่จะนานได้นะครับ คือถ้ายันกลางให้ได้นานที่สุดเนี่ย ข้อดีมันคืออะไรรู้ไหม เวลาที่เอ่อ มันได้สองอันแล้วอ่ะ แล้วมันก็จะพยายามมาเอาแบบเลนเลนกลางให้ได้เงี้ย เออ มันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะมาโฟกัสตรงกลางอ่ะ แล้วผมผมว่า ALIESTER มันเป็นตัวกันป้อมที่ดีนะครับ ถ้าไม่โถมมาห้าตัวเนี่ยผมว่ากันได้ โอกาสกันได้สูง แต่ไอ้ที่เกลียดเลยนี่คือไอ้พวกเทล พวกไวโอที่มันแบบ กิ้งยิงใช้ skill ยิงไกลอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ แต่ถ้า ท่านอื่นก็ตัวอื่นก็พอไหวอยู่
An ally has been defeated.
เนี่ย พอเกมมันเสียเปรียบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรายันกลางไว้ได้เนี่ยมันก็จะดีเนาะ เห็นไหมมันจะพยายามเอากลางให้ได้เห็นไหมฮะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายอ้าวเคลียร์ เดี๋ยวสุดเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเห็นปะมันถึงก็ต้องใช้แบบเอา dark มาตีมังกรนะไอ้ตีกลางนะครับ ก็คงเสียแหละถ้าเกิดเอามังกรมาขนาดนี้นะฮะ ลองดูว่าเสียไหมก็เสียแหละ แต่ก็ ดีที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดแล้ว อ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่อ้าวอ้าวอ้าว อืม ได้อยู่ยังได้อยู่เอ่อ มา อ่ะ กันได้ไหมมาดูกันกันได้ไหมโจ๊กนี่จะเอาให้ได้นะเอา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 ดิเอาดิยังไงอะยังไงอะโอ้โห ตอนนี้ป่าโดนกวนข้างล่างโดนอีกแล้วครับข้างล่างทันไหมผมต้องไปทันไหมผมต้องไปทันไหมไม่ทันอ่ะแล้วไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันเอากลางไว้ก่อน โอ้โห ไม่น่าเลยอะเนี่ยเอลสูมันเป็นปัญหามากเลยเกมนี้เอาจริงๆแม่งเอ้ยกลางแตกอีกเอาเข้าไป เอา คือถ้าถ้าถ้าโลมเล่นแบบนี้นะโลมมันนะ ผมบอกเลยว่าเมดฝั่งนู้นสบายมากเตี๋ยวยืนแบบแช่ยืนสบายอ่ะผมบอกเลยเทียบกับทีมผมคือ เมื่อตีมี่ยืนไม่ได้อ่ะอันนี้คือ ผมก็ยืนไม่ได้ เมื่อ carry ยืน carry เล่นอย่างนี้ ก็คือ ข้างหลังก็ยืนไม่ได้อ่ะเออข้างหลังยืนไม่ได้ทำ damage ยังไงอ่ะ ฉีฉีฉีอ้อมครับฉีอ้อมฉีอ้อมเอ้าได้แล้วได้ไหมได้ไหมไม่รู้อ่ะดึงเพื่อนไว้ก่อนแล้วช่างแม่งเอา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  เอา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  เอา บนก็เละเทะครับแต่ผมไปไม่ได้ผมต้องกันกลาง ดูดิว่ามันพวกมันสามสี่ตัวมันจะกันได้ไหมเอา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  เอาเอาดูสามสี่ตัวกันไม่ได้อ่ะ ต้องทำยังไงกับทีมแบบนี้วะ กันไม่ได้ เอาเอ้ยไม่ทัน เกมเสียเปรียบหนักมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าจะนี่ได้หรือเปล่า ของละ ของเป็นยังไงวะเนี่ย อ้าวของได้ละ สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เงินผมเยอะที่สุดในทีมแล้ว อ่ะข้างล่างโดนดันอีก ถอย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  นี่ฮะเห็นไหมฮะข้างล่างโดนดันนี่ก็ยังไม่สนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูอ่ะเดี๋ยวดูนะดู step นี้นะดูจังหวะนี้นะ ดูนะว่าทำยังไงกันต้องทิ้งอ่ะต้องทิ้ง นะฮะนาคอสไปดันละอ่ะไม่เป็นไรอ่ะไปไปอยากไปดันดันเลย กูกันได้ไป มึงไป อ่า มึงไป อ่าฉีไปแล้วครับฉีไปครับฉีไปตายหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยได้ไหมวะได้ปะวะได้ปะวะ ได้ปะวะออกไปแล้วได้ไหมวะ แล้วนาคอสทำอะไรวะ อ่านาคอสเป็นความหวังหมู่บ้าน อ่ะผมดูผิดอ่ะสองสี่แล้วอ่ะ เอา ไลท์ เวน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ลอดลอด อ่ะพันบ้านแล้วหนึ่งชุดอ่ะ ยังฆ่าไม่ได้นะครับยืนไม่ได้ฆ่าไม่ได้ มังกรมาอีกแล้ว ดูวงอะวงอะวงอะเยอะหมดเลย เดี๋ยวดูว่าจะกันได้ไหมนะครับ คือข้อ อย่างที่บอกอะเออพอพอลองเสียเปรียบเลสเตอร์พอกันป้อมได้อยู่ นาคอส โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วโอ้ย เอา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแล้วกลางแตกแล้วแบบนี้ อ๋อเติมเลือดก่อน เออ แตกไหมแตกไหม อะไรแตกก่อนกันดูก่อน มันจะมีช็อตพลิกอะครับช็อตแบบนี้มันจะมีช็อตพลิกนะ อ่ามา มา แหมจะแช่กูให้ได้ เก้าต่อสิบหกครับ อ่า carry เป็นยังไง carry เป็นยังไงยืนไม่ได้สิ อ่าทีนี้ไปแล้วครับนี่ไปแล้ว อ่ะดูติมี่ยืนไม่ได้อ่ะเอาแต่ชุบทันแต่เพื่อนไม่เข้าแต่เพื่อนไม่เข้าครับเออเลิศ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 ไอสัตว์เลิศ เออเอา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  เอาเอาเลิศเลิศ นี่แหละฮะเป็นข้อเสียของการเล่นตอนเช้านะครับมันก็จะเจอแต่ไอ้พวกแบบนี้นะฮะ โอ้ยลนไปหมดละ อ่ะเคคีไม่มา กูคำนวณคีผิดผิดถูกถูกหมดแล้วเนี่ย เอาป่ากูตายอีก เอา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  เอาคีปมาแล้วอ่ะ
An ally has been defeated.
อ่ะ อ้าวแตกละกลางแตกละ กันได้นานแค่ไหนมา จริงๆมี่ก็ได้อยู่นะแต่เพื่อนมันไม่ตามอ่ะเอาฉีไปฉีไปตายอีกเปล่านะอ้าวกูได้โจ๊กเกอร์เอ้า เอ้าเอลซูกูโดนอีกเอ้า เอากูต้องมาช่วย carry อ่ะ เอาเอาล่างแตกอีก ล่างแตกล่างแตกไม่ได้เอ้ยล่างห้ามแตกเอ้ย ล่างห้ามแตกดิเอ้ย ล่างห้ามแตกดิเอ้ย น่ากลัวโดนซ้อนหลังล่างห้ามแตกดิเอ้ย ดึงดิเอ้ยดึงไม่โดนเอ้ย เอา โอ้ย เอา
Team up. I don't have patience for Slayer. I'll be the only one laughing.
เอาถอยถอยถอยเอ้ย
I'll always get my way. Shut down.
เอา เออไม่น่าเชื่อเว้ยกลายเป็น carry แม่งพึ่งพาได้เว้ย late game ใช้งานได้ช้าหน่อยนะ
Nobody shall keep me from having fun.
เอา เอาเอา
An ally has been defeated.
เอ อเลิศไอสัตว์เอ้ยไม่น่าไปกับแม่ง เลย
You have been defeated.
เออ
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
แพ้
The Dark Slayer has been defeated.
อืม เกมแรกก็ก็ร้อนแล้วครับวันนี้ นาคอสเป็นไง
Great Dragon has been summoned.
เอา เอาถือว่าละลูกถือว่าตอนนี้นาคอสทำดี มา
Ultimate is ready.
แต่ไม่น่าแตกแน่นอน แตกแน่นอน มันต้องมีพอร์ตช็อตพลิกดี มันต้องมีช็อตพลิกดีมันต้องมีช็อตพลิกดี
You have defeated an enemy.
มันต้องมีช็อตพลิกดิไม่ไอ้ไอ้ไงวะ อ่าดีเลย ต้องมีช็อตพลิกดิต้องมีช็อตพลิกดิโอ้ย ไม่เสียดาวนะฮะแต่ว่า ร้อนเอ้ยร้อน